ซ้อมจริงๆเนี่ย จะไม่มีอะไรมากวนไม่ได้เลย คือหนึ่งห้ามรับโทรศัพท์
การฝึกวงสวิงต้องฝึกซ้ำๆจนกล้ามเนื้อจำวงสวิงได้
กอล์ฟมันต้องซ้อม ถ้าไม่ซ้อมนี่ ให้เล่นทั้งชาติก็ไม่ชนะ
ในเกมกอล์ฟ การฝึกซ้อมเหมือนการปรับโฟกัสกล้องให้ชัด
300-400 ลูกเนี่ยชิปพัดระเบิดทรายอะไรพวกนี้
ในบางจุดการซ้อมต้องละเอียดถึงทฤษฎีแรงลม
เราต้องมาซ้อมก่อน เราต้องมาโยนหญ้าโปรยหญ้าว่าลมแรงขนาดไหน เราถึงจะเผื่อเหล็กเข้าไป ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด
โชคดีในชีวิตมนุษย์ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าเราฝึกซ้อมอย่างหนัก